ว้าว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 ยกทัพยกทีมนะคะพี่อ้วนของเรานะหยอดแล้วนะคะจะใส่คาถาอะไรลงไปไหมคะเนี่ย
ค่ะอย่าเลยค่ะอย่าเลยค่ะ
นี่ป้าอ้วนนะคะ
เที่ยงใส่แล้ว
รถยนต์ค่ะรถยนต์
ค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้า
โบมา
ยัง
เอาอะไรคะพี่
เฮงๆรวยๆ
รถยนต์โบมารถยนต์
เอารถค่ะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง100,000ครับ
โบมา เอารถยนต์โบมาเอาโบมา
เอารางวัลที่หนึ่งค่ะ ค่ะ
เอาโบมานะคะแล้วก็100,000ด้วยเนาะเอาไปด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะเอาทุกอย่าง
คือวันเนี้ยนอกจากที่เราจะได้ลุ้นรางวัลแล้วนะคะ
ค่ะ
เราได้สุขภาพด้วยนะ
ใช
ค่ะ
เพราะโปร่ตีน T2RPRO ของเราเนี่ยให้สุขภาพด้วยนะ
ใช
ใช่
คะแ
่
ค่ะ
ข็งแรงนะคะ
ค่ะ
มอบความสุขภาพดีให้เขาแล้ว
ค่ะ
ได้ลุ้นรางวัลอีกตั้งเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
มาก
มาก
ค่ะ
อันนี้พูดจากใจไหมคะอร่อยไหม
จากใ
อร่อยมาก
พูดค่ะ
จ
จากใจเลยครับปกติ
เห็นไหมคะพูด
ค่ะ
ผมจะไม่เคยทานของคนอื่นเลย
ใช่ไหม
ของ
ค่ะ
พวกนี้ผมจะไม่เคยทานเลยครับ
แต่รอบนี้คือทุกเช้าต้องทานนะ
ติดใจเลยครับเช้าเย็นเลยครับ
ติดใจ
เช้าเย็นเช้าเย็น
เห็นไหมคะทุกคน
และถูกด้วยถูกด้วย
ถูกด้วยค่ะถูก
ค่ะ
ได้ชิงโชคด้วย
ด้วยแล้วก็สุขภาพดี
ค่ะ
ตั๋ว1ใบ 2,000 บาทนะคะ
ใช่
ปกติเนี่ยถังหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าถังเลยเนาะ
ค่ะ
ถังหนึ่งเนี่ย 2,950 2ถังเนี่ย 5,900 เท่ากับว่า 5,900 เราไม่ขายเนาะเราขายคุณแค่
ค่ะ
2,000 ได้ตั๋ว 1 ใบ
2,000 ได้ชิงโชคด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้2ถังนี้ไปกิน
ได้รถอีกหนึ่งคันค่ะ
แล้วได้สุขภาพดีด้วย
<laughs>
นั่นแหละถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพิมพ์มา
ทักมาทักมาเลยค่ะ
ในคลิปนี้ว่าสนใจ
สนใจ
นะคะเดี๋ยวพี่อ้วนนะคะแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนนะคะจะพาทุกคน
พระอีทค่ะ
มาปาอีทแล้วก็พี่อะไรนะ
พี่เยอะ
พี่ยุทธนะคะทั้ง 3คนจะพาทุกคนมารุ้นรางวัลแล้วก็ตรวจสุขภาพฟรีตรงนี้นะคะได้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วนะคะบ๊ายบา
พี่ยุทธค่ะ ค่ะ
ย มารุ้นรางวัลกันนะคะไปกินโปรตีนกันค่ะ
ค่ะ